เอาละครับก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่าความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเราคงจะไปโฟกัสกันที่ทีมชาติชุดใหญ่แต่ว่าหลังจบชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็แน่นอนโค้ชราเนี่ยหมดสัญญากับสมาคมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนนี้เรียบร้อยก็เป็นว่าเดี๋ยวพอหมดปั๊บเนี่ยผมเชื่อว่าโค้ชใหม่ก็น่าจะเดินทางมาซึ่งคงไม่น่าจะหลุดโผจากโค้ชญี่ปุ่นนะที่ผมได้เคยคาดการไว้ก็คือทาคายุกิ นิชิกายะนะครับอดีตโค้ชชุดใหญ่ของทีมชาติสิงคโปร์ที่เคยคุมทีมเจอกับมาโนโพกิ้งในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกที่เตะในเกมที่สองนะครับที่หลังจากเกมแรกเราแพ้จีนแล้วเราไปเยือนสิงคโปร์ต่อเนี่ยเราชนะเขา สามหนึ่ง ซึ่งมันมีช่วงเวลาที่นิชิกายะก็คุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะถ้าเกิดว่ามาโน่ไม่เปลี่ยนธีรศิลป์ลงไปเนี่ยไม่ได้สองประตูในช่วงท้ายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดนี้ไหมในการที่กลับมาลุ้นกับทีมชาติจีนอีกครั้งหนึ่งในบอลโลกรอบคัดเลือกกลับมาที่ ยู ยี่สิบสาม นะครับคือก่อนหน้านี้คือสื่อก็ไปเพ่งประเด็นของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยประกาศยุติบทบาทขอลาออกจากการเป็นโค้ชของกงอันฮานอยซึ่งล่าสุดเนี่ยมาโน่โพกิ้งก็จะไปเสียบแทนตำแหน่งตรงนั้นนะครับไปพร้อมทีมงานทีมชาติแทบจะยกชุดเหมือนกัน โค้ชซิโก้กลับมาที่ไทยเนี่ยผมเคยให้ข้อมูลไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยเขาต้องการแสดงความรับผิดชอบกับการคุมทีมกงอันฮานอยแล้วก็อยากพักกับการทำงานประมาณสักสี่ปีได้ที่เวียดนามซึ่งก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงในจุดพีคมากมายนักนะครับแต่โค้ชซิโก้ก็ไปได้ในเรื่องของเส้นทางธุรกิจกลับมาซึ่งก็มีความช่ำชอง เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เวียดนามจากการเคยเป็นนักเตะที่นั่นพูดเวียดนามได้แล้วก็มีความสนิทสนมกับทางด่วนเหงียนดึกประธานสโมสรของทางฮองอัญจลายอยู่แล้วนะครับผมว่าพี่โก้เนี่ยพักแน่นอนนะครับส่วนตำแหน่งจะไปทำงานโค้ชอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะเป็นในภาคบริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นไปได้หมดนะครับเป็นไปได้ทั้งหมดเลยแต่การทำงานโค้ชของพี่โก้เองเนี่ยก็จะมีค่าจ้างที่ไม่ได้ถูกนะครับบอกไว้ก่อนว่าคือเป็นโค้ชไทยที่ราคาเนี่ยอยู่ในเกรดของโค้ชนอกที่จะทำงานในบ้านเราเนี่ยก็คงต้องเป็นทีมระดับท็อปเท่านั้นที่จะจ้างได้นอกเหนือจากว่าถ้าโค้ชซิโก้อยากทำจริงๆแล้วอาจจะมี เรื่องของธุรกิจอื่นๆเข้ามาแทรกด้วยเนี่ยอาจจะทำให้พี่โก้เนี่ยรับงานตรงนั้นฉะนั้นเรื่องของโค้ชซิโก้เนี่ยพับเก็บไปกับ ยู ยี่สิบสาม นะครับเพราะว่าเส้นทางของพี่โก้เนี่ยผ่าน ยู ยี่สิบสาม มาแล้วคุมชุดใหญ่มาเรียบร้อยแล้วการจะกลับมาในเวนี้ครั้งหนึ่งมันคือความสำเร็จในการคุมสโมสร ซึ่งก็ต้องกลับไปตามหาอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชซิโก้อาจจะไม่ใช่กุนซือที่ถูกจดจำชื่อได้มากนักกับการคุมทีมในสโมสรที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมกลับมาที่ทาคาโยกินิชิกายะเนี่ยจริงๆนิชิกายะก็ไม่ใช่โค้ชที่ผมมองว่าจะทำทีมไทยประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะครับแต่การมาแนวทางที่อิชิเอง อาจจะเป็นคนประสานแล้วก็มีส่วนในการที่เสนอเข้ามาด้วยกับ Japan Way เนี่ยมันก็อาจต้องมาตามหากันว่า Japan Way ในแบบของอิชิเป็นยังไงเพราะเราเองเนี่ยไม่ได้วางแบบแผนไว้อยู่แล้วคือให้ลืมคำว่า Thailand Way ในยุคก่อนหน้านี้ไปเลยนะครับสมาคมยุคใหม่กลับมาเนี่ยก็พยายามทำงานตรงหน้าให้ดีที่สุดแล้วก็ขยายเวลาในการเก็บตัวของทีมชาติให้เยอะขึ้นซึ่ง ยู ยี่สิบสาม จะซ้อมคู่ขนานอยู่แล้วนะครับกับทีมชาติชุดใหญ่การมาของนิชิกายะผมว่ารอเพียงแค่สัญญาโค้ชละหมดเป็นทางการในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวโผล่ปุ๊บเนี่ยโปรแกรมจะออกแล้วนะครับว่านิชิกายะจะเริ่มวางแผนทำงานร่วมกับทางอิชิยังไงก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวกำหนดการต่างๆถ้าทราบแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมา confirm ให้อีกทีหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะหลุดโผจากตรงนี้ทาคายูกิ นิชิกายะโค้ชญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนที่เคยทำงานนะครับที่ญี่ปุ่นแล้วเคยเอาชนะอิชิอิมาแล้วตอนที่อิชิคุมคาชิมะแอนเลอร์นะครับวันนี้กลับมาทำงานกับฟุตบอลอาเซียนอีกครั้งหนึ่งกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ